ฉันชื่อแอนค่ะ ชื่อเล่นๆเรียกแอน ดิฉันเป็นคน ร่างอวบ ผิวขาว แต่งตัวเปรี้ยว เป็นแม่ม่ายมาก่อนค่ะ อายุ สามสิบแปด ปีย่าง สามสิบเก้า ดิฉันเลิกกับสามีได้เกือบสองเดือน ก็มีผู้ชายหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ เข้าแวะเวียนมาจีบดิฉัน ทำให้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันมีเสน่ห์มากๆเลย แอนเอ้ยแอน เอ็งจะบริหารเสน่ห์อะไรนักหนา ข้าไม่ชอบนะเว้ย ผู้ชายหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ไม่รู้อะไร มาเต็มหน้าบ้านข้าหมด ข้าน่ะอายชาวบ้านชาวเมืองเขา เอ็งจะเลือกก็เลือกสักคนสิเว้ย ผัวก็เพิ่งหย่า ยังจะมาทำตัวแบบนี้อีก อายุก็ไม่ใช่น้อยเลยนะโถแม่ แม่จะอะไรนักหนา หัวโบราณจังเลยนะ ฉันน่ะก็ต้องเล่นตัวไว้ก่อนไหม และอีกอย่างถ้าฉันเลือกไม่ดี มันก็จะเหมือนคนข้าก่อนๆของฉัน แม่ก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือ เออ ข้าก็เห็นนี่แหละ แต่ข้าก็ไม่ชอบให้พวกมันแวะเวียนอะไรแบบนี้ เอานู่นเอานี่มาฝาก ถ้าเหมือนกับว่าข้าน่ะเป็นแม่ยายของพวกมันโถแม่ แม่จะบ่นอะไรนักหนา พ่อไม่เห็นจะบ่นเลย พ่อชอบอีกต่างหาก ใช่ไหมพ่อ เออ ใครมันจะมาก็มาสิเว้ย แอนมันรักมันชอบใครมันก็เลือกเองนั่นแหละ เองจะอะไรนักหนา อีกอย่าง พวกมันมาเอง เราไม่ได้ขอ ถ้าเองจะไล่พวกมันกลับ มันก็กระไรอยู่ใช่จ้ะพ่อ พ่อน่ะ เข้าใจแอนทุกอย่างเลย ขอบคุณนะจ๊ะพ่อ ดิฉันเอ่ยเรียบร้อย แล้วก็เข้าสวมกอดผู้เป็นพ่อ ตอนนี้มีหนุ่มน้อยคนหนึ่ง มาชอบพอดิฉัน เขาชื่อนายค่ะ เป็นคนขับแท็กซี่ หน้าตาดีมากเลย แต่ว่าอายุนี่สิจ๊ะ อายุยี่สิบหกปี ห่างกับดิฉันมากเลย หน้าตาก็ดูละอ่อน ดูเท่ ดูมีระเบียบ ดูแบบว่าสาวๆจะเยอะ แต่ทำไมดิฉันชอบคนนี้ล่ะคะ พี่แอน ผมมีของมาฝากค่ะพี่ ขอบใจนะนาย แล้วนี่ไม่ไปขับกะดึกเหรอ นี่ก็เย็นแล้วนะ ทำไมไม่รีบไป วันนี้ผมหยุดครับ ผมกะว่าจะพาพี่ไปเที่ยว พี่ไปไหม งานวัดแถวบ้านผม เพิ่งเริ่มเลย ไม่ให้ไปเว้ย ข้าไม่ให้ไป แอน เอ็งอย่าไปนะเว้ย ดึกดื่นแบบนี้ ไปกับผู้ชายแปลกหน้า แล้วเนี่ย กับผู้ชายแปลกหน้ารุ่นลูกอีกต่างหาก เดี๋ยวเขาจะหาว่าเองน่ะเป็นแม่ โธ่แม่ หัวโบราณอีกแล้วนะจ๊ะ นาย อย่าไปฟังแม่พี่นะ เพ้อเจ้อ ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณแม่ครับ ผมกับพี่แอน ไม่มีใครสนใจหรอกครับเรื่องอายุ เพราะพี่แอนก็หน้าไม่ได้แก่ หน้าน่ะดูเด็กกว่าผมซะอีก ขนาดผมเห็นพี่แอนครั้งแรก ผมยังคิดว่าพี่แอนรุ่นเดียวกับผมเลย แหม เอาอกเอาใจเชียวนะ ข้าไม่เชื่อหรอกเว้ย ไอ้แอนน่ะดูยังไงมันก็แก่กว่าเอง แม่น่ะ ฉันไม่ฟังแม่แล้ว ไปเถอะนาย เราไปกันเถอะ ค่ะพี่ ลาก่อนนะครับคุณแม่ อย่า เมื่อแอนกับนายนั่งรถไปด้วยกัน อย่าไปฟังแม่พี่นะนาย ก็เป็นแบบนี้แหละ แต่พ่อพี่น่ะ ใจดีมากเลย ครับ ผมเข้าใจครับ ใครมีลูกสาวสวยขนาดนี้ ต้องห่วงเป็นธรรมดา ลูกสาวคนเดียวซะด้วย จ้ะ ขอบใจนะที่เข้าใจพี่ ดิฉันเอ่ยออกไป ทำให้นายนั้นเอามือมาวาง ทาบกับมือของดิฉันในระหว่างที่เขาขับรถ ดิฉันรู้สึกดี รู้สึกรัก ผู้ชายคนนี้มากเลย ผู้ชายหนุ่มหล่อ ดูเด็ก เอาใจดิฉันมากๆเลย นายพาดิฉันไปงานวัด เดินเล่น ซื้อของให้ดิฉันหลายอย่าง ตามใจดิฉันทุกอย่างด้วยล่ะค่ะ ทั้งที่ดิฉันเกรงใจ ไม่ขอ แล้วก็ไม่อยากจะได้ แต่เขาก็ยืนยันจะให้ เขาบอกว่าเขาอยู่กับแม่กับพ่อเหมือนกัน และเขาก็บอกไปแล้วด้วยว่า เขากำลังชอบพอกับดิฉัน เขาบอกว่าถ้าดิฉันตกลง เขาจะให้พ่อแม่ของเขามาขอในเร็ววัน จริงเหรอนาย นายคิดกับพี่อย่างนี้จริงเหรอ พี่แก่กว่านายเยอะนะ พ่อแม่นายรับได้เหรอ รับได้สิครับ พ่อแม่ผมไม่ได้คิดอะไรเลย ขอแค่ผมรักใครสักคน ยิ่งอายุมากเหมือนพี่แอน พวกเขายิ่งชอบเหรอครับ พวกเขาคิดว่ามีความรับผิดชอบดี นะครับ แต่งงานกันนะครับพี่ ผมน่ะรักพี่จะแย่ อยากอยู่กับพี่จะแย่เลย อยากนอนกอด นี่ก็นอนฝันถึงทุกคืน ถ้าวันไหนไม่ได้นอนฝันถึง ผมรู้สึกว่าไม่ได้ขึ้นสวรรค์ บ้า พูดอะไรเกินเลย จริงๆนะครับ ผมพูดจริงๆนะครับ ตกลงแต่งงานกับผมนะพี่ ผมจะให้แม่มาสู่ขอ ให้พ่อผมมาสู่ขอ พ่อแม่พี่จะเรียกเท่าไหร่ ผมให้หมดเลย ผมก็ลูกชายคนเดียว พ่อแม่กับผมไม่ขัดหรอกครับ อีกอย่างผมก็มีเงินเก็บ ผมสามารถเลี้ยงพี่ได้ นะคะ พี่แอนคนสวย ก็ได้ ตกลงก็ตกลง ผมดีใจจังเลยครับ เสียงนายเอ่ยดีใจพร้อมกับกอดดิฉัน เราสองคนตกลงจะแต่งงานกัน แรกๆแม่ของดิฉันก็ขัดค่ะ แต่พ่อของดิฉันเห็นด้วย ทำให้แม่ของดิฉันต้องเลยตามเลย งานแต่งงานของพวกเราเกิดขึ้นอย่างเรียบง่าย มีผู้คนในละแวกแถวในซอย เข้ามาแสดงความยินดี ต่างคนก็ต่างขี้นินทา หาว่าฉันแต่งเพราะว่าสามีเด็ก และก็นินทาสามีดิฉันว่าแต่งกับฉัน เพราะว่าหวังเงิน ทั้งที่ครอบครัวของดิฉันก็ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นเลยค่ะ ครอบครัวของนายซะอีก ที่มีมากกว่าดิฉันหลายเท่า สินสมรสที่ดิฉันเรียกไป นายก็จัดหามาให้ครบทุกอย่าง ทำให้แม่ของดิฉันเริ่มมีอาการดีขึ้น และรักลูกเขยคนนี้มาก แรกๆก็แอนตี้นะคะ แต่พอหลังๆมานี่ นายไปไหนคือได้หมดเลย นายเอ่ยอะไรก็คือได้หมด นายหยุดขับแท็กซี่มาประมาณหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าคลุกอยู่กับฉัน ทั้งวันทั้งคืน ดิฉันรู้สึกเหนื่อยล้าเพลีย แต่ก็สนุก เพราะข้าวใหม่ปลามันนี่คะ นาย อาทิตย์หน้าต้องไปทำงานแล้วนะ ครับพี่ ผมจะพยายามห่างๆ ห่วงๆแล้วกันนะครับ บ้า สมควรจะหยุดได้แล้วนะ นี่ก็หลายรอบแล้วนะวันๆหนึ่ง พี่เหนื่อยนะ ก็พี่อยากสวยเซ็กซี่นี่ครับ ผมอดใจไหว เกินชั่วโมงหนึ่งก็บุญแล้วครับ บ้านะเรา พูดอะไรขนาดนั้น พี่ไม่ใช่ดาราเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นนะ นายน่ะ ก็หน้าตาดี คิดได้ยังไง แต่งงานกับพี่เนี่ย ดิฉันถามออกมาอย่างเขินๆ ทำให้เขาหัวเราะชอบใจ งั้นผมหย่าแล้วไปแต่งกับคนอื่นดีไหมครับ ไม่เอา แต่งแล้วก็แต่งเลยสิ พี่พูดเล่น ผมก็พูดเล่นครับ ผมไม่มีทางแต่งกับคนอื่นหรอก ผมรักพี่ ผมอยากอยู่กับพี่ไปตลอดไปนานๆ อยากอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆเลยครับ ผมมีความสุข พี่จะให้ผมทำอะไรก็ได้เลย จะให้ซักผ้า ล้างถ้วย ทำกับข้าวให้ หาเลี้ยง ให้พี่นอนเฉยๆทั้งวัน ยังได้เลยครับ บ้า พี่ก็เป็นง่อยพอดีดิ ไม่เป็นหรอกครับ พี่สวยขนาดนี้ แค่แต่งตัวสวยๆ เซ็กซี่ยั่วผมทุกคืน ทุกวัน ผมก็พอใจแล้วครับ เพราะเมียผมคนนี้ ผมจะรัก และดูแลตลอดไปเลย ผมสัญญาครับ ที่รัก